สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วครับกับ อาหารมื้อสายๆกัน มื้อนี้ก็มีตำแตงครับแล้วก็ ทอด เนื้อคอหมูย่างไอเนื้อคอหมูครับ มวนคอหมูย่างเด้อ คอหมูที่เอามาเฮ็ดคอหมูย่างนะ แล้วก็ใส่กรอก ของเชฟใจแดนประแดก เอามาฝากครับแล้วก็มีพริกทอดครับ คือเก่าครับข้าวเหนียวห่อนๆน้ำกันมา แซ่บๆน้ำกันเด้อครับพ่อแม่พี่น้อง เนี่ย ข้าวเหนียวเนี่ย ผมหนึ่งแบบว่า ใส่หม้อหุงข้าวเด้อ บ่ได้นึ่งแบบใส่หวดเด้อ บ่ได้มาไว้ มาครับ เนื้อข้อหมู แซ่บขนาด นัวพอดี จำได้กันครับ ตำแตงเนี่ย บ่เคยผิดหวังเลยไอ้ช่วงนี้ติดตำแตงนะครับเจ้าของเองตำแสบไหมตอนเนี้ย ปกติแต่ตำส้มตำตำยังบ่ค่อยเก่งเลย นี่ครับ มา แซ่บ เข้ากันขนาด ใส่กรอกเฉียบใจ สายเที่ยวสายหล่อ <coughs> เป็นหล่อเชียงใหม่มากคนซื้อมาฝาก แซ่บครับ กันเองหน่อยแต่วันนี้ก็เผ็ดแล้ว วิธีการนึ่งข้าวเหนียว ใส่หม้อหุงข้าวบ่ยากครับ ถ้าใส่น้ำแค่แบบว่า พอถ่วมข้าวนะ ใส่น้ำพอถ่วมข้าวก็กดหุงธรรมดาเลย คือจั่งหุงข้าวเจ้านะเอ้าคำใหญ่ๆครับ แล้วมันนิ่มเด้อ นิ่มกว่าข้าวนึ่งเอา นะ คำใหญ่แห้ง เสียดายบ่มีแคบหมู ตำแตง สูตรอยู่บ้านนะครับเนี่ยอยู่บนตำน่ะใส่ผักอีตูน้ำเดียว มันหอม ไหม เรื่องพ่อหมูทอด แซ่บ วิธีการทอดไส้กรอก ถ้าบ่อยากให้มันระเบิดใส่เจ้าของ จิ้มมันก่อนนะครับ จิ้มให้ทั่วเลย แล้วมันสิบ่ระเบิดเพราะมันมีรูอากาศออก เผ็ด เผ็ดอยู่ ใส่พริก 5-6 เม็ด เนื้อข้อหมูเอามาหมักทอดแบบกระแสบครับ เอาบ่จะเป็น <coughs> ตรงอย่าง อย่างเดียว เข้ากันครับ เนี่ย คอหมูทอดบายเขาครับมา จิ้มตำแตง <coughs> แสบคอเลย แสบทั้งเผ็ด อร่อยมากครับ แต่ออกเผ็ด คือสะใจดีอะ เนี่ย กินกันเด้อ คอหมูบายเขา นะครับ ต้องกินน้ำนำครับ เพราะว่า รสชาติจัด เอาน้ำมันลูบมือก่อน ข้าวเหนียวติดมือ ข้าวนี้มันนิ่มครับหุงเอา ถ้าสมมติต้องเคี่ยวเลย สูตรเดียวกันกับแบบ หุงข้าวใส่กระบอกไม้ไผ่เวลา เข้าป่านะครับ โอ้เผ็ดแห้งล่ะ บ่ไหวล่ะ ตรวจดีกว่านะ เผ็ดแห้งครับพ่อพี่น้อง ใส่พริกหา6 เม็ด เบรกก่อนฮะ บ่ไหว กินน้ำก่อน แซ่บครับ เมนูนี่สองอย่างเนี่ย เข้ากันแฮงครับ ตำแตงใส่ผักอีตู่นำฮะ สูตรอยู่บ้านได้อยู่อุบลตำแบบนี้เด้อ แต่ที่อื่นเขาน่าสิบ่ใส่แล้วก็มี เนื้อคอหมูนะครับทอด ประมาณเนี่ยแซ่บ ใบเขาก็แซ่บ แล้วก็ ไส้กรอก ของ เสี่ยใจเพิ่นเอามาฝากนะฮะ ขอบคุณหลายๆ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับ แล้วก็ฝากกดติดตามนำแหน่ สำหรับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ พ้อกัน คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม